สวัสดีครับผม สำหรับเพื่อนๆสมาชิกชมรมผู้เพาะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนในการให้ความรู้นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาทดลองนะครับ น้ำในบ่อผม เจ็ดจุดห้า น้ำที่ผมเตรียมไว้แทนน้ำฝนนะครับ ได้ pH หก นะครับ ก็เราจะมาดู กันนะครับ อันนี้ค่าอัลคาไลน์ของผมนะครับ หยดได้ประมาณ หก หยด ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสอง นะครับ หกถึงเจ็ด หยดนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ค่าจะขึ้นพอดี ครับ อันนี้ผมเตรียมน้ำ <coughs> สมมติว่าอันนี้เป็นน้ำในบ่อ น้ำในบ่อผมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้าเป็นบ่อกลางแจ้งบ่อโล่งบ่อดินนะครับ ผมเตรียมน้ำไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตก ฝนตกสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของบ่อของน้ำในบ่อนะครับ ลองดูว่า ค่า pH มันจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหน ถ้าเราไม่มีการ ปรับสภาพน้ำ <coughs> ไม่มีการปรับค่าอัลคาไลน์นะครับ มันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงค่า pH ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำ น้ำค่อนข้างกรดนะครับ ประมาณ หก เพราะน้ำฝนปกติมันอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ อันนี้ผม ผมลองทดลองดูนะครับ ผมก็ตักใส่หลอดมา แล้วลองมาดูนะครับว่า จะวัดได้เท่าไหร่ อันนี้ฝนตกลงมาในบ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มีการปรับเบื้องต้นแล้วแต่ยังไม่ได้ค่า เท่าที่ควรนะครับ ปกติค่า pH เนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดห้า นะครับ มันจะขึ้นตาม สภาพที่เราปรับค่าอัลคาไลน์ด้วยนะครับ ถ้าเราปรับค่าอัลคาไลน์สูงกว่า หรือว่าได้ค่ามาตรฐาน pH มันก็สูงตามไปด้วยนะครับ อันนี้ผมวัดได้ประมาณ หก จุดห้า นะครับ ซึ่งปกติน้ำฝนธรรมดาบ้านเรามันได้ หกจุดห้า แต่ว่า อันนี้ผมทดลองนะครับ ผมยังผมก็เอาน้ำที่มันเป็นกรดประมาณ หก เทลงไปในบ่อผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ pH เจ็ดจุดห้า มันก็ลดลงมา ประมาณ สอง สอง หน่วยนะครับ เจ็ดจุดห้า หรือ หกจุดห้า ก็ถ้าเราปรับได้ประมาณ แปดจุดห้า ให้ฝนตกลงมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบ่อ เราก็ป้องกัน ลูกกุ้งได้นะครับ หรือว่ากุ้งที่อยู่ในบ่อของเราได้ ไม่ให้เกิดปัญหาต่อไปนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมหวังอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์ วิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ที่รับฟังนะครับ ผมในนามชมรมผู้เพาะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงสวัสดิ์สุรินทร์ก็ขอขอบคุณ สำหรับผู้ที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ